ด้าไปตะแลดตะแต่ที่โลตัสมาดูสามีด้าซักผ้า
คิว
<laughs> จะแอบถ่ายสึกรู้ตัวเอง
ถ่ายทุกอย่าง
<laughs> ด้าไปตะแลดตะแต่ที่แม่ที่โลตัสมานะ ดูสามีด้าสิ ซักผ้าให้เมียค่ะ นู่นค่ะ นางเป็นพ่อบ้านนะคะเรียบร้อยค่ะ รักเธอนะ I love you
จะเปลี่ยนเป็นแม่บ้านแล้วว่ากินแล้วตดงานนอนตดทั้งวัน
สวัสดีค่ะ วันนี้แพนด้ากินไก่ KFC นะคะ ไป อ้อล้อที่โลตัสมา และแต่ที่โลตัสมา สามีซักผ้า ส่วนเมียไปช้อปปิ้งค่ะ สายช้อปปิ้งนะคะ ไก่ อันนี้ ถังหนึ่ง299 บาท อันนี้เป็นโปรโมชั่นของเขา ได้ลดราคามา99 บาท ซื้อมา ชอบกินไก่ทอดก็เลยซื้อมาแต่เหลือก็แช่ตู้เย็น ไว้ทอดกินอีกได้ นะจ๊ะนะจ๊ะ นี่มีวิงแซบด้วย คุณสามีชอบทานวิงแซบ คุณป้านีไปสวนยังไม่มา เป๊ปซี่2 แก้ว และข้าว1 ถุง <laughs> กินข้าวกับ KFC ได้ไหม ได้นะไม่มีใครว่าเราหรอก อุ้ย ชอบกินไก่กรอบ ไก่กรอบอร่อย อาจารย์ไหมยัง อ่ะ ก็มันเป็นถังไงเป็นถังมันถูก เดี๋ยวเหลือก็ไอ้นี่ เหลือก็แช่ตู้เย็นไว้ไอ้นี่เอาเปล่า
ไม่เอานี้
ข้าวไม่เอา ร้อน ข้าวหอมถ้วยละ5 บาทนะถูกนะ ถ้วยหนึ่ง5 บาทเอง นักเก็ตนะ กินข้าวนะทุกคน ซอสพริกศรีราชา มีเซ็ตของมันนะ สะโพกไก่ คืออะไรคะ หนังค่ะ KFC ที่ได้ซื้อเป็นชิ้นๆแพงนะ ต้องซื้อเป็นถังๆแบบเนี้ย ถูก ป้ามาแล้ว บ้านข้าว
โอ้โห
นี่มีไก่ด้วยนะ
โอ้โห มีไก่กินด้วย
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จ จะรีวิว ของที่ไปซื้อมา ไอ้พวกหม้อพวกอันเนี้ยกระปุกของญี่ปุ่นอะ น่ารัก เห็นแล้วถึงกับคลั่งอะไรทีเดียว ไปเดินอยู่งั้นน่ะ วนอยู่ตรงนั้นประมาณ5รอบ วนไปวนมา วนล็อกของมันนะ
เดินไกลๆเขาหน่อยเขากินข้าวอ่ะลูกไป เดี๋ยวให้กินนะ
ออกจากบ้านไป10 โมงควรกลับตั้งแต่10:30 <laughs> กลับมาถึงบ้านเที่ยง
หาย
มาแล้ว
<laughs> เอ้า นักบูรูปหล่อมึงไม่เหมือนไม่เปลี่ยนแปลงเลย
สวัสดี
กลัวพี่กายมันเรียกมามึงมา
กลัวอะไรแล้ว
มึงกลัวทำไม
เออมาพูดให้
ก็พี่ด่า
รู้
โอ้ยไม่ด่าหรอก
เออ
ด่าตั้งแต่วันแรกแล้ว
เออ
นั่งดิเก้าอี้มานั่งเลย ทำไมอ่ะ
อ๋อเนี่ยแบบมีแบบชีเท่าไหร่เออมายังไงมายังไงมาพูดให้ตรงๆไปเนี่ยดีขอใหญ่ดีก็ไม่ดีไงพี่เจง
เออ
พี่
รู้ไหม
ทางก็ไม่มีเพิ่งย้ายไปเพิ่งคุยโรงพยาบาล
ไม่ใช่พี่จะบอกมึงอย่างนี้พี่เคยพูดกับมึงตั้งแต่มึงก็อยู่กับพี่แล้ว คือเราไว้ใจกัน
เออ
พี่ไม่เคยคิดว่ากูมึงออกไปมึงต้องมาให้พี่เป็นก้อนมึงออกไปมึงก็ต้องทำงานก็อยู่ประเทศไทย
เออ มาပြောနေ ပဲမြန် နားထောင်မ ပြောနေ
ใครมา
ทีนี้มึงมี500มี 200 300มาเที่ยวแล้วมึงก็มาให้พี่เรื่อยๆปีหนึ่งพี่ไม่เคยว่าเลยมึง
เออ
เขาก็ไม่ครอบผมก็
ให้ดีก็พูดให้เข้าใจมาให้เจอก่อน
ไม่กล้า ครับตอนที่ไปก็ไม่ใช่ว่านี่ผม
มัน 5,800 5,876
ไปผมได้อยู่อย่างเงี้ย
อืม
บาท ที่บอกมาให้กู200 300 400 500มึงมาดีก็มาให้ดีมีเงิน1,000ก็ให้1,000มันก็หมด
ပြောမယ်နေတို့အဲ့ဒါ တွေပဲ
เขาจะไปด่ามึงทำไม
မြူလဲအဲ့လိုပဲ
มึงมาซื้อของก็ให้มึงหยิบเองเขียนบัญชีเอง
အဲမ ပေးရရဲ့ လူမျိုး လူမျိုးပြော ရရဲ့
เรา ก็ไว้ใจหมดเรามีที่ไหนอะใช่ไหม บอกมาเที่ยว ให้ดีไปบอกหลายทีแล้ว
ตังค์ผมให้ไว้5,000
อืมขอบใจขอบใจ
มันเอาแค่นั้นแหละ
กินข้าวกันยัง
ที่เหลือไม่ต้องเอาหรอก
อืม
อืม
เอาแค่นั้นแหละ
နားဆိုကိုလာမလို့နားငါပြောနေပဲဘာလို့မပေးလဲရနေကိုတထောင်နဲ့ထောင်ပေးရရဲ့
ให้ทีเดียวเลยก็แค่นั้น
ก็လို့ပေးရရဲ့
ขอบใจมากตามมาให้
ที่เหลือก็เอาที่เหลือให้เอ็ดดี้ไป
ไม่เอาดีกว่า
<laughs> แล้วทำอะไรอยู่อะ
ทำโรงงานอยู่ครับเพิ่ง
ฮะ
ข้าว
นู่นเลิก
ย้ายไป
ใหม่พี่เจงอะข้าวใหม่
ศิลามา
แค่15 วันเอง
เหรอ ทำที่ไหน
ที่โรงงานทำไงที่
นี่คุยไง
งานมันเปลี่ยนใหม่ไม่ได้หรอก
ตรง โรง
เปลี่ยนใหม่ก็มันก็เริ่มต้นใหม่
เออ ผู้อีพี่เจพี่ไก่พูดอยู่นู้นว่าเนี่ยตั้งแต่บูเอามาให้แล้วเนี่ยไอ้ดีใช้อยู่ พี่ใคร มันทางพี่ไก่เอามาใครเอามาพูดใคร ดีก็ไปถามอยู่ตั้งแต่บู พี่ตั้งแต่บูก็พูดอยู่พี่ไม่ไปพูดว่ะเออกูก็ไม่รู้พี่ไก่หามาอยู่ดีใช้หมดแล้ว
กินข้าวกัน
กินข้าวกันดิ
พี่ไก่เอามาใครเอามาพูด
เอาตรงไหนเนี่ยห้องไหนฮะ
ไม่รู้
ห้องนู้นค่ะห้องนั้นอะ
อือ
คุยกับพี่จิ๋ม
ห้องนั้นหมดเลยค่ะ
ผมไม่รู้ไม่ได้คุย
พี่ไก่ใครมาพูด
ไม่เอาเดี๋ยวมึงก็ไปด่าเขาอีกเมื่อกี้มึงก็เพิ่งไปด่าเขามา
นี่แหละ
เอาไก่ไปให้เคไป
ตั้งมันเถอะ
ลูกชาย
นี่รู้แล้วไม่ใช่เนี่ยไอ้ที่ใช้ไม่ใช่พี่แกพี่จิตรู้แล้วไหมนะ
อืม
เนี่ยเอามาให้เจอฮะได้แล้ว
ตั้งมันเถอะ
ขอบใจไปตามให้ อย่าไปรู้เลยว่าใครบอกแต่มีคนบอกแต่อย่ารู้เลยเดี๋ยวก็ไปด่าเขาอีก
วันหลังเป็นหนี้ใครละ
ดีก็ไม่ใช่ดีก็ด่าแน่เลย
เราไปคุยกับเขา
เออดีใช้แล้วดีไม่ว่านะจริงอ่ะเออไม่ใช่ก็มาพูดมาอยู่อ่ะ
เราค่อยๆผ่อน ด่าหายไป กลัวเขาด่าไม่ได้หรอกไอ้ห่า
เอานี่ไปให้เคด้วย ไอ้บุ๊กกินไก่ไหม กินไหม
พี่จิก็ให้เก่งนะกินนะ
เอานิ่มๆ
ให้มูมูชิ้นหนึ่งนะ
เอากินดิ
มูมูกินก็ได้แล้ว เอ้ยมูมูตัวไปไหน
ขอบใจแล้วแต่แค่บุ๊กอุตส่าห์เอามาให้ฮะ
พี่มีเรื่องอะไร
ไหน อ๋อเมื่อกี้ไง ตอนน้อยไงสนุกไงไปให้เป็ด ไปให้เป็ดอยู่ เอ็หลาน นี่ก็เจอแล้วก็ด่า
มีแล้วเหรอ
แล้วก็ตอนน้อยก็ไม่รู้
ไม่พามาหาเลย
หมออยู่หมอแล้วก็
สวยไหมแฟนสวยไหม
เอามาด่าไอ้เหี้ยมอทำไมตอนน้อยก็อามด่าใคร
แต่อยู่นู่นเงินเดือนดีใช่ไหมอยู่โรงงานอะ
มึงด่าพ่อแม่เหรอไอ้ตอนน้อยก็พูดอยู่แบบนี้นี่แหละ
โอ้ดีแล้วแล้วแต่บ้านเช่าเหรอเช่าบ้านเหรอ
ห้าม แม่ก็ไม่ห้าม แด้ไม่รู้เรื่องไงพี่ไก่ไง
อ๋อลูกด่าเหรอ
ใช่ไหม
นี่ไปดูไอ้โมบ้างเปล่า
ลูกด่าไงกี่โยทำไมไม่กี่โยแล้วไม่ยุ่งไม่อะไรอะมันไปด่าโคเอทำไมอะ เนี่ยก็มาพูดเลยก็แม่ก็ มึงเด้ไม่ต้องมาทะเลาะกันไม่ต้องมาว่ากันนะพ่อไม่ได้พูดแบบนี้แม่ก็ด่าด้วยไอ้ดีก็อยู่เฉยๆยังไงอะพี่ไก่ไง
โอ้
ลูกก็เข้าไว้นี่ก็ลูกเขาไม่เข้าไว้ยังไงอะ
จะแชทอะไร
เด็กๆไงทะเลาะกันก็ห้าไว้โคใหญ่ไงพี่เจรู้ไหม ไม่ห้าไว้ไงมาเข้ากับลูกชายเขาอะ
อืม
ลูกชายดียังไงอะ
ครับผม
มาด่าพวกกี้กันมึงก็ลูกโอมึงก็ลูกโอแล้วใช่แล้วไม่มีผัวลูกโอก็ทุกคนเลยแหละไม่มีปัญหาก็ไม่มีหรอก เออมึงลูกก็ดีไหมโคเอเนี่ยเมียโคเอมาเอาไปเอาอยู่อะผัวก็ไม่เลือกการที่ผัวหาอยู่เมื่อไหร่ไม่รู้ตายอะข้างนอกก็อยู่ไม่ได้ข้างในก็อยู่ไม่ได้อยู่ที่ไหนได้อะเนี่ยพี่น้อยเยอะๆอยู่ไม่ได้อะอยู่อ่านไงอะ
มึงทะเลาะกับลูกเขาหรือทะเลาะกับแม่เขา
แม่ลูกด่ามาแต่น้อย
เหรอ ลูกเขาด่าไอ้ตาน้อยเหรอ
ลูกเข้ามาแล้วก็แต่น้อยก็ไปถามอยู่มึงไม่
ลูกชายเหรอไอ้วิทย์เหรอ
ลูก วีเมื่อกี้ก็ด่าใคร
อืม
ด่ามึงแล้วอะมึงก็ด่าใครวะไอ้แบบเนี่ยแม่ได้เยอะดีก็ไม่ได้เยอะดีก็อยู่ห้องเยอะอยู่ห้องอะ แม่ไม่ห้าม
อืม
พอแล้ว ไม่ต้องมาด่าอยู่นู่นมาอยู่นี่ไม่พูดแม่ก็เข้าไอ้ลูกมาด่า ลูกของเขาอะไอ้ดีก็ห้ายังไงอะดีก็ลูกก็เข้าเยอะ
เขาเรียกมาละ
สวัสดีค่ะโอ้สวยเนี่ยแฟนสวย
เมื่อกี้มันมาร้องไห้ไม่ไปเรียกมันมันด่าเลยไอ้เหี้ยโอเค
ใครอะไอเคเหรอ
เน้นว่ามาคอ
สอนน้องด่าไม่ดี
เอ๊ะโมโห
ก็เลยด่าไปเลยใช่ไหม
ตายแล้ว
พี่ไก่บอกว่าไอ้ดีมันด่าใครไม่รู้เสียงดังหมดเลยวะ
เออไม่ได้ยังไงพี่ไก่พี่จริงอะ
หนูไปถามมันก่อนมันเข้ามาใช่ไหมพี่จิมหนูเอาไปหนูที่แรกมาโชว์โบเอาไปให้นั่นหนูก็บอกว่าไม่ไปนะมาโชว์หนูจะไปซื้อต้มหู้ไม่ไปเขาให้มาโชว์มันก็บอกว่า ให้ไปให้อะเป็นอะไรไปผมเออก็ให้ก็ให้
เอาอะไรไปให้
ไป หนูไม่ไปแล้วหนูก็ขี่แฟนโนบอกแฟนโนว่าขี่รถตรงไปเลยหนูก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ใช่ไหม
เออใช่ก็ นี่นะ
อืม
พอแฟนโนว่าขี่รถ
กวนน้อง ยาวมันขอเราไว้ล่ะ
ตรงไปเลยแล้วมันด่าว่าอีควาย
อืม
หนูไม่ว่าอะไรนะหนูหันหลังไปมันด่าหนู
สวัสดีจ้ะ
เฮ้
หล่อไหมไม่หล่อ
มาเป็น เออ
หน้ากะลิง
มันด่าหนู เอามาอีกรอบหนึ่ง
ไม่พูดไม่อะไรนี่อะไรแหละ
หนูก็ไม่พูดอะไรนะนะไกไอพี่จิมหนูไม่พูดอะไรมันก็ด่าอีกรอบหนึ่งว่าไอ้ควายแล้วหนูก็ว่ามึงนั่นแหละควายกูไม่ได้ควายแล้วมันก็เข้ามาแล้วหนูก็เดินมาถามมันว่าเมื่อกี้มึงด่าใครวิทย์
พม่าเข้าเฟซหมดแล้ว
มันบอกว่า
กำลังกินอยู่
เออ
หนูก็
มานี่มานี่จะได้เห็น
หนูบอกว่ามึงด่าใครมึงบอกเมื่อกี้มึงด่าพ่อกูทำไมบุ้มหนูบอกว่าถ้ามึงไม่ด่ากูก่อนแล้วใครจะไปด่ามึงหนูบอกกับมันอย่างเงี้ยนะ มันก็มามันก็เข้าใกล้นะมันจะมาต่อยหนูอะว่ามึงก็เข้ามาดิหนูก็ไม่ได้ทำอะไรนะ
ตะกี้ซ่อนก็เริ่มเด็กเอาอีกเดี๋ยวนี้อ่ะ
บอกก็เข้ามาดิ
เนี่ยมัน
ผมว่าเดี๋ยวกูมาเดี๋ยว
มันต่อยแล้วไปแจ้งตำรวจ
รีบบอกว่าทำไมไม่ให้ต่อยที่เล่งก็ให้ปล่อยนะที่นี่ก็ไม่ปล่อยแล้ว
อืม
หนูก็บอกว่ามาต่อยดิกูจะไม่ทำอะไรมึงมาต่อย
อยากกินนะไม่ให้กินนะดูได้กินคนเดียวอ่ะ เขาไม่ให้กิน
พูดเลยก็ร้องไห้อยู่นู่น
มีการ
เขาไม่ให้กิน
เนี่ยนะแม่นะ
มีการ
ที่จริงแม่รู้ไหม
ตอนนี้กูไม่มีตอนพูดกับมึง
แม่ใจยังไงนะคนนอกพูดมานะลูกชายทำมานะไปร้องไห้พ่อทิ้ง
30 บาท
ตอนน้อยไปทอนตังค์ให้น้องมึง
ลูกยังไงยังไง
20 บาท
เท่าไหร่
ไปร้องไห้แม่ไง ไปพูดแล้วก็ร้องไห้อยู่ร้องไห้อยู่ใครนอกจากสาขาเราอะ
แม่เขาเหรอ แม่เขาเหรอ
อ่า
เวลาลูกเขาด่าไม่ห้ามอ่ะพี่จิมเวลาพวกนี้ไปด่า
อ่ะ
หนูนี่มึ
มันลูกกะลี
งยกบ้านไปด่ากันเลยเหรอ
ยกด่าตรงเนี้ย
หนูด่าหนูไปพูดมันกับมันก่อน
เวลาลูกมันด่าด่าด่าแล้วด่าเอาแม่นั่งกราบเฉยไอ้พวกนี้ไม่ยอมไอ้พวกนี้ไปด่า
มันบอกมัน ขนมอีกสองห้า เอาก็ได้10 บาทนะ
อืม
ด่าว่าลูกกะลีอ่ะ
ด่าใครว่าลูกก็ดี
ด่าพวกเนี้ย
เหรอ
ไอ้พวกนี้ก็ไม่ยอมก็ไปด่ากันนะไอ้วิทย์นะ
ไอวิทย์เหรอ เหรอ
แม่มันด่าตอนแรกลูกมันมาด่าก่อนด่าด่าด่าเสร็จด่าเสร็จไอ้พวกนี้ก็ลุมกันด่าด่าแล้วแม่มันก็ด่าพวกมึงไม่ต้องมาด่าไอ้ลูกกะลีวะ
เนี่ยเขาเองลูกเลอะเขาเองอะลูกกลีอะนี่ก็ดีเหรอ
แล้วมันดีเท่าไหร่ว่าแต่คนอื่นเขามันดีเท่าไหร่
พี่น้องก็ดีเหรอ
มันบอกว่าเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมามันบอกว่ามันจะไปเอามีดแล้วมันก็พาลูกก็จอยคนโตมามันว่ามันทำอะไรได้
พาลูกป้าจอยมาตายดักหน้าเปล่าไม่รู้
ชวนเขามาเฉยๆมั้ง ชวนเขามาอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยมาหามาเพื่อนกูหน่อยแต่ไม่ได้บอกเขาว่ามาทำไม
อืม
บอกว่าไม่ใช่ไงมันบอกว่าช่วยมาให้มันเป็นพยาบาลให้ มาพิสูจน์ว่ามันไม่ได้ด่าเพราะว่ามันพี่คนนี้ก็ไม่ได้อยู่ด้วย
เป็นหมากั้นเป็นหมาอะไร
เออ
ว่าพี่คนนี้ก็ไม่ได้อยู่ด้วย
นะหมาอะไรนะ
อืม อันน้องแจ็คใช่ไหม
อืมพี่แจ๊คอะ
พม่าผู้รู้แล้วคนไทยมาอยู่ทำไม
ลูกไปจอยคนโต
พูดถึงมันก็ไม่เกี่ยวหรอกลูกของป้าจอยอะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยไม่เกี่ยวด้วย
ไม่ใช่ไงถ้าอยู่ในเหตุการณ์หนูก็พูดได้ใช่ไหมเออเขาก็รู้ว่าเออใครด่าก่อน
เออถ้ากูผิดอย่าด่าแบบนี้นะกูกลัวว่ะ
นักไก่ยังไม่มีใครด่านักไก่เลย
มาด่ากูแบบนี้กูช็อกตายห่าเลย
เล่นไปก็แบบนี้หนูจะผิดมากนักไก่แต่ออกมาไก่ <laughs> นักไก่ว่าหนูอะพี่หนูบอกพี่กี้ว่าพี่กี้นักไก่ต้องว่าหนูแน่เลยนักไก่ก็บอกว่า
ลูกก็ดีนะเขาเอลูกไม่ดี คนลูกกับเขาก็ดีเนี่ย
โอ้นี่มันถุง
ว่ากูไก่
ไม่อยากให้เอา
แตก
เลยเหรอ
มานะมาแล้วก็ดูเขาเอ็นน่าเจอ
เก็บไว้พี่หน่อยได้เปล่า โอ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้กินเองอ่ะ
มาแบบนี้เอมา เอมายังไงรู้ไหม แขวงก็ไปเลียอยู่แขวงมันยังมันเลียกันทีแขวงหาดอยู่มันละกัน
กลัวยังคารูอยู่ ไอ้ลูกโยโยมา
อารมณ์เต็มที่โมโหมาก
ไอ้ลูกโยโยมา
นี่ยังโมโหกันอยู่ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ไอ้ลูกโยโยมาดูซักไปเร็ว
ไปรับตรงนู้นดีกว่า
แม่ป่าแม่เมื่อไหร่ไม่รู้
ไอ้ลูกโยแหละแน่ๆกับโยแหละ
มีการพูดนะว่ากลัวขายของก็ขายไม่ได้
นั่นแหละโยนไปตรงถุงข้าวแหละ
แย่งหมดมัวมึงพูดผิดพูดไม่ดิว่าใครแย่งของมึง
ตอนที่ว่าลูก นะพี่จิม ตอนที่ว่าไอ้กะล่ากับแฟนลูกมันอะเป็นกิ๊กกันเพราะว่าไอ้กะล่าเขาใช้สาวๆลูกเขายังหนุ่มยังแน่นวะนี่ลูกเขาไปเอาเมียชาวบ้านมาครัวยังคารู้ไม่เห็นพูดอะไรเลยพูดไม่ออก
ไปเอาเมียคนอื่นมาอีกเหรอ
ไปเอาเมียคนอื่นเข้ามาผัวมันวิ่งเรือเข้าแล้วมันฆ่าตายหมดแล้วมันไม่รู้ลูกมันอะ
ผัวเขาไปผัวเขาออกเรือ
รู้ว่าแป้ง
ภาษาตก
แป้งนี่ก็ไปเสียแล้วมึงดิ
นายค้าไอ้ลูกไอ้นี่แหละ
โอ้ยทำไมมันแบบนี้วะ
ไปเอาเมียชาวบ้านมา
เนี่ย พอ
โอ้
แล้วนะ
เอยุนโซนยูเข้าไปสามนิ้วพี่จริงรู้ไหม
ยเฮียโทษทีครับห้องนู้น ของไว้เลยนะ
อืม
เนี่ยที่เล่นกันตายกันระบาดนี่มันโอ้โหอะไรไม่รู้อะ
เวรกรรม
กรรมเวรกรรม
เวยกลางแล้วเนี่ย
เออ
ไม่ใช่ตายเวยกลางเนี่ยไม่ยังไม่ตายเวยกลางแล้ว
เออ
พอเอก็ซาไว้สองนิ้วเนี่ยเข้าไปสามนิ้วเลยวะเนี่ยมาสอนน้ำมันก็ดี
ที่แรกหนูด่าก่อนหนูด่าไม่ไหวแม่ช่วยด่า
จากที่แม่กว้าง
เอาลูกมา
มึงคนโลกกันเนี่ย
หนูด่าก่อน
ยาวทีเลยอ่านน้อยมา
ทะเลาะกับเขาไปไหนเพราะระวัง
ตามที
พี่จริง
เนื้อระวังตัวมั่งเอาใส่กระบอกมั้ง
เนี่ยพี่น้องไก่แย่ๆอยู่พม่าก็อยู่ไม่ได้
เหรอ
อยู่อาน้อยก็อยู่คนโนไม่ได้
ทำไมอ่ะเพราะว่าแบบเนี้ย
วู่วายทำไมไม่รู้อยู่ข้างในก็วู่วายกับเขาอะ
พี่จิมหนูไม่ได้ไปด่าเขามันด่าหนูทำไมอ่ะหนูยังไม่ได้ไปทำอะไรให้มันเลย
ไม่ใช่ไปทะเลาะกับเขาว่าเป็นผู้หญิงก็ต้องระวังตัว เวลาเราไปไหนมาไหนอ่ะ
โย
มี
ตีเลยตัวอะไรเชพี่ตัว
อืม มันดักตบเข้ามาทำไงอันนี้ก็ชอบออกข้างนอกด้วย
มีการพูดนะ มีการพูดอะไรแล้วนะพี่จิมมาบอกว่ากูจะเอาคืนมาสักวันหนึ่ง มึงว่าก็เอาคืนนี้
มาโต้แม่ว่ะ ไอ้ดีก็ไม่พูดอะไรแล้วมึงโนกับมึง
พี่ยูกี้ก็บอกว่าถ้ามึงกล้าจริงอะมึงมาตบจากตัวมาล่ะกูบอกมันบอกอะไรรู้ไหม
หวงแล้ว ไม่ต้องมาคุณ ให้พี่แบบนี้
กูไม่ตบกับมึงหรอกกูจะตบกับแป้มึงแล้วมันก็ไม่ออกมานะ
อืม
หนูก็บอกมาดิ มีการพูดไม่ตบกับพี่ยูกี้หรอกจะตบกับแม่ให้แม่ออกมาแม่ก็ออกมาแล้วมันไม่ออกแม่มันไม่ยอมออกอะ หัวเก่งตะปา
ตักคนมาเลย
เมื่อไหร่ไม่รู้ดูตอนนี้ยังไม่มาสิ มันไล่ให้แน่เลย ล้อประตูก็ไม่ประตู ล้อประตูก็ไปไหนมาไหนไม่รู้ ปีเออปีเออปีไม่ได้แล้วประตู
ผัวมันเมื่อวานผัวมันปีน้อยไป
ไม่พูดนะทีละ
เมื่อวานผัวมันปีชักกระแดบกระแดบอยู่ในห้อง
ทำไมนะ เหรอ ทะเลาะกับผัวเหรอ
ลอก
ว่าติดอะ
ลอก ว่าดี
ผัวพี่แกเมาเปล่า ผัวพี่แกเมาเปล่า
ครับครับ
วันนี้บ้านเราคึกคักมากปกติเงียบเชียบเป็นป่าช้าเลย
เขาว่าจะไปเอากระเป๋าหรือว่าไปเอากระเป๋าที่ไหน
บอกให้เก็บซองมา
ไปเอาบ้านนาไกเพราะว่าเขาฝากกระเป๋าไว้
ใครอะ
เขาอยากได้ก็
นี่ไง
ซอง
ซองกาแฟก็ป้าเขาเมื่อวานทำกระเป๋าให้ไม่แงดูเขาว่าเก็บไว้ว่าเดี๋ยวเมื่อวานมาเอาว่าพรุ่งนี้
กาแฟค่ะ
อืม
เมื่อวานมีตังค์
มาบ้าบ้า
กินข้าวแล้วเหรอวันเนี้ย
ก็โตหมดเลยละ
ว่าแม่
ได้เยอะเกินตาม8 บาท5
อืม
ไม่มีแงหรืออะไร
เร็วเลย
ยันในดี
เราจะบ้า
ไปซื้อต้มหูไง ด่าไปด้วยเดินไปด้วยตังตกให้
โมโหใช่ไหม
โมโหมากอะอยู่ดีก็ไม่ด่าไปเฉยเลย
โมโห วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันแว่นวุ่นวายของแพนด้าลาไปแล้วบ๊ายบาย I love you
ลูนาแต่บ้านไหนเอานะสิลูนา。